สวัสดีครับเพื่อนครับนะครับวันนี้นะครับแซ่บตะลอนมาอยู่ที่นะครับถนนเรื่องป้ายในปั๊มบางจากนะครับ ถนน พิบูลละเอียดนะครับ เดี๋ยวมาพามาชิม อุทยานอาหารมังสวิรัติเจนะครับ เคยมาทำแล้วแต่ว่านานละ น่าจะสัก3 ปีละ วันนี้ก็เลยมาขอทำสักหน่อยช่วงเทศกาลกินเจพอดี นะวันนี้วันที่1 ตุลาเนาะ วันนี้ที่1 ตุลามา เดี๋ยวมา ดูนะครับนี่เข้าไปข้างในยังเหมือนเดิมครับ
สะพานไม้ที่ชำระ
มีอาหารมีอะไรนะครับ
สร้างกันดีๆดูสะพานขนาด
นะฮะ นี่นะครับ
แม้ว่ามันจะอยู่ราวสะพานแข็งแรง
ของกิน เดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆนะครับผม
ราวสะพานที่ว่านี่แหละคือแหล่งมั่วสุมของคนที่ได้ชื่อว่านัก
เพิ่งมากินวันก่อนเนี่ย มาแล้วครับถึงแล้ววันหนึ่งก็ทำเยอะนะครับวันหนึ่งทำเยอะเนี่ย
อยู่ด้านซ้ายมือของถนน
ดูนะครับนี่มีหลายอย่างเลยนี่มี
คนหนึ่งต้องเดินผ่านมันทุกเช้าทุกเย็น
อันนี้มันผัดกะเพราเนาะอันนี้ก็เป็น
เพราะว่าโรงเรียนอยู่เส้นทางเดียวกับสะพาน
อะไรนะ
ตอนเช้าไม่มีปัญหาอะไรต่างคนต่างวิ่งออกจากบ้าน
พะโล้ใช่ไหมฮะ อันนี้พวกแกงเนี่ยหลายอย่างครับ
แต่ตกถึงตอนเย็นนักเรียนชั้นมัธยม
นะ ขายแต่เช้าเลยตอนนี้เวลาประมาณ1 โมงกว่าๆเนาะ
มานั่งจับ
เกือบ2 โมงแล้ว
ราวสะพาน
นะครับ
ครั้งก็
ขี้เหล็กก็อร่อยผมว่าอร่อยทุกอย่างอร่อยหลายอย่างนะฮะ
รุ่นนักเรียนชั้นมัธยม
มีทั้งกินที่นี่แล้วก็ใส่ห่อนะครับ และมีเมนูหลากหลาย
แค้นอยู่กันทุกอย่าง
นี่
ของพวกเขาเนื่องจากคุณ
มีพวกน้ำพริกอะไรก็มีครับเดี๋ยวผมพาดูไปเรื่อยนิดนึงนะครับ
ตอนนั้นเป็นเด็กประถมแต่เขาเป็นเด็กมัธยม อายุต่างกันตั้งหลายปี
นี่กำลังตักนู่นเขาก็แม่ครัวอะไรก็กำลังประกอบอาหารก็อยู่ฝั่งข้างในนะครับนี่นะครับ
แต่ว่าพวกเขาอยากดังรู้จักกันไม้คันมือ เรื่อง วัยรุ่นแถวนั้นที่อายุพอๆกับพวกเขาก็มีออก
เยอะแยะเลยนะครับ นี่จับฉ่ายเนาะ
ไปแล้วเหตุไฉนจะจ้องแต่จะรังแกเด็ก
แล้วก็มุมฝั่งนู้นนะครับ
เด็กซึ่งไม่มีทางสู้รบปรบมือกับพวกเขาได้เลย
ฝั่งนี้พวกนี้พวกอาหารเจนะครับ
ลำพังพวกเขาคนเดียวก็ทุบตีชกต่อย
อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่จานที่กินแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมากินกันแล้ว
ได้สบายสบายแล้ว แต่เขาสนุกที่จะรวนหาเรื่อง
วันนั้นผมก็มากินชอบกินลาบนะครับที่นี่ทำลาบได้อร่อยมากเลย
แน่มากขึ้นมาจะแน่มาต่อย ตัวตัวแม่ บางวันก็นึกสนุกเป็นพิเศษ
ของหลายอย่างเลยนี่อันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆหมูหวานนะแต่เขาเรียกไม่ถูกมันจะเขาใช้เห็ดทำอ่ะ
ส่งหนึ่งในกลุ่มเขา ซึ่งตัวใหญ่ เด็กน้อยให้ออกมาตบหัวคุณพนมเล่นบ้าง
นะครับ อร่อย นะ
อัดเขาที่กลางหลังเป็นต้น
เดี๋ยวลองมุมนี้ดิ
หัวหน้ากลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เป็นคนร่างอ้วนล่ำสองคน
มุมใกล้ๆนี่มันก็เลยเนี่ยให้ดูนี่
เรียกตามลักษณะว่า
นี่นะครับ
นายอ้วนกับนายล่ำทราบนายล่ำเดินสวน
ของเพียบเลยอะวันนั้นมากินผัดขิงผัดอะไร อร่อยครับอร่อย
ตอนเย็นโดยบังเอิญ
อร่อยเลย ที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ปรับทำเพลงตรงเขาเตะแก
เปิดตั้งแต่กี่โมงฮะ
ตีทางจนกระเด็นตามแป้น
6 โมงเช้านะครับ
คุณไม่รู้โกรธจนบอกไม่ถูกจะโดนรังแกอย่างไร้เหตุผลก็รีบวางกระเป๋าหนังสือสู้กับนายล่ำแต่สู้ไม่ไหว
เปิด6 โมงเช้าปิดประมาณกี่โมงฮะ 5 โมงเย็น อ๋อ
ที่ขวาเลี้ยวขวามา
วันธรรมดาปิดบ่าย 3แต่เจก็จะกินบางทีอาจจะมีมื้อเย็นนะฮะก็เลย
ช่วยมีวัยรุ่น
นี่มีของน่ากินอย่างนั้นเลย มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับเดี๋ยว
น้อยทั้งคนเดี๋ยวนี้
เอาผมเอาหนึ่งชุดครับเขาจะใส่ถาดหลุมมาเลยนะ
จอดจักรยานแล้วร้อง
เดี๋ยว ต้องขออภัยบางทีวายมั่งเป็นเลนธรรมดามั่งต้องขออภัยอันนี้อะไรครับเนี่ยไม่นี่เมนูอะไร แกงคั่วใบชะพูนะ เอาผมเอาลาบครับ กินนี่ครับกินนี่ครับกินนี่นะอันนี้มีหลากถาดผมงั้น นะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าเลยนะครับใครอยากจะมากินที่นี่ไม่ได้ขายเฉพาะเทศกาลเจนะฮะ ขายทั้งปีนะครับเป็นอาหารเจขายทั้งปีอันนี้อะไรเทศกาลเจขออนุญาตเก็บเงินก่อนนะครับมาเก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อนวันนี้แล้วข้างบนนี่อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร ปอเปี๊ยะเหรอ อ๋อผัก โอ้พอครับพอเยอะเลย เอานี่นะครับนี่ลาบนี่นะ ลาบเห็ดวันนั้นกินอันนู้นแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวมั่ง วันนั้นกิน ผัดขิงนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนมั่ง ลาบเสร็จแล้วอันนี้อะไรอันเนี้ยเอาเนี่ยครับอันเนี้ย ครับเอานี้ด้วย อยากกินซะหลายอย่างซะเหลือเกิน แล้วก็เอา นั่น
รวมทั้งคงเดินไกลมาก แต่อย่างไรก็ตาม
ใหญ่นะ เยอะแล้วนะ
ไกลก็ย่อมดีกว่าเดินผ่านแดนอันตรายเป็นแน่
อีกอย่างหนึ่งเอาอะไรดี ต้มๆหน่อย
ส่วนพวกมันก็คงจะแปลกใจไม่น้อย
เอา อันนี้ใส่ถ้วยดีไหม
เมื่อเห็นคุณประดุงเดินผ่านเขตชุมชน
อันนี้ใส่ถ้วยแล้วก็
สำหรับคุณประดุงการที่ไม่เคยเปล่งปากออกเดิน
อีกอันหนึ่งเอาอะไรดีนะเอาขี้เหล็กดีกว่าขี้เหล็กที่นี่อร่อย
ต้องรู้เพราะมีความคิดเห็นส่วนตัว
ใส่หลุมไปเลยใส่หลุมไปเลย
ผู้ใหญ่
แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้พวกทอดๆซะหน่อย
เรื่องดังกล่าวสร้างความแสดงความสงสาร
มันมีเห็ดทอดตรงนั้นเดี๋ยวแยก
เมื่อรังแก ขอ
อยากให้
ธรรมดาของเด็กนักเรียน
เพื่อนๆเขาดูหลายๆอย่างอร่อยแน่นอนผมมากินแล้วอร่อยนะเป็นอาหารเจที่ทำอร่อยอ่ะไม่ได้จืด
ใจคุณหนุ่มเพิ่มเติมว่าเราเป็นเด็กขี้ขลาดนี่
นะอันนี้ทำอร่อยเลย แล้วก็เอานี้ใส่ถ้วยเนี่ยอันนี้ใส่ถ้วยครับ
สังขารและซึ่ง
มะระ
ต้องเดินทางอ้อมโลกเพื่อไปเรียนหนังสือ
เอามะระใส่ถ้วยหนึ่ง
เพราะมีแต่คนก็หาทาง
นะครับใครเข้ามาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
ส่วนแกดันหาทาง
ช่องนี้แซ่บตะลอนนะครับ
ไปสู่ที่หมาย
ก็ไปไหนมาไหนก็จะพาไปกินไปเที่ยวไปนะฮะ
ก็ต้อง
ผมเดินทางก็พาไปกินไปเที่ยว
กระทั่งเย็นวันหนึ่ง
แต่ช่วงเจเนี่ยเขาจะเก็บเงินเลย
นานนักหนาก็เลยอยากจะลองใช้เดินดูสักหน่อยเพื่อประเมินสถานการณ์ว่า
ใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาอะไรแบบเหมือนทอดๆอะวันนั้นกินอะไรทอดๆสักอย่าง
ดังเดิมหรือเปล่า แกก็ไม่นึกไม่ฝันจริงๆว่าเวลาผ่านไปตั้ง3
ที่พะโล้ก็น่ากินว่ะโอ้ยกูพลาดแล้ว
ปีแล้ว
นี่นะครับแล้วก็เอาไอ้เนี่ยทอดๆอะไรสักอย่างเดี๋ยวโทษนะ
วัยรุ่นกลุ่มนั้นโตไปหมดแล้วแต่ว่าความคิดความอ่านของพวกเขายังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ฮะ
คือยังสนุกที่จะรำคาญ
เอาหวานก็ได้เอาหวานก็ได้เอาเปลี่ยนบ้าง
ราวกับเคยโกรธแค้นกันมาแต่ชาติปางบรรพ
วันนั้นกินจืดๆแล้ว ฮะ เอาเป็นถ้วยดีกว่าครับ
แต่ตอน
เอาเป็นถ้วย
ทั้ง
ใส่เป็นถ้วยมา
แล้วก็คุณพดุงนี่เติบโตร่างกายแข็ง่แรงว่างั้นแต่จริง
นี นะครับของผมอ้าวเดี๋ยว
อากาศ
ยกไปก่อนรอบนึง
มีขึ้นเป็นเงาตาม
แล้วยกมาใหม่แล้วค่อยมาเก็บตังค์แล้วมาเคลียร์เงินกับเขานะครับนี่โอ้โห
คิดเดินทางสายนี้อีกเลยเพราะไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
น่าดูวิวนะเนี่ยมี นี่อย่างนี้ด้วยนะ
ในใจของคุณประดุงนับตั้งแต่วัน
โอ้โห นี่ บรรยากาศของเขา นะครับ เดี๋ยวเอาไวน์ นี่ให้ได้เห็นภาพเยอะ ฟ้าบ นะครับของผมแล้วนี่มีของกินหลายอย่างเนี่ย อันนี้ซุมทอดซุมอะไรนะครับ จริงๆกับข้าวถ้าใส่กับข้าว เฉพาะถาดนั้นนะเท่าไหร่
อันนี้เอาด้วยไหมคะ
ต้องถาด 40 บาทครับผมสามอย่าง40ครับ
ฮะ 3 อย่าง 40 บาทนะครับถูกมากเลย อันนี้ถ้วยละ35นะ เป็นเท่าไหร่วะ40 3 35เป็น100โอเค110 บาทอ่ะอันนี้ปกติกินน้อยกว่านี้นะครับ วันนี้อยากให้กินให้ดูเฉยๆครับคนก็ยังมากินกันมาสั่งกินกัน ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตยกไปทีละอันนะครับ มือไม่ค่อยมี นี่กินคนเดียวกำลังลดน้ำหนักอยู่ นะครับอันนี้อยู่โคราชนะครับบางคนโอ้ยลืมบอกไป นะครับร้านค้าก็จะอยู่ตรง ถนน พิบูลสงครามนะครับในปั๊มบางจาก นะฮะอยู่ในปั๊มบางจากก็จะเป็นอาหารเจอย่างเงี้ยฮะ ไม่ได้ขายเฉพาะช่วงเทศกาลกินเจนะครับแกขายตลอดนะฮะขายทั้งปีนะที่นี่ ได้แล้วเอาที่นี่ให้ดูนี่ตรงนี้ก็จะมีพวกซุ้มเอาช้อนนะครับที่นี่น้ำดื่มก็ฟรีนะ ฮะมีช้อนมีอะไรมารับตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาต
รอเวลาล้างแค้นสักกี่สิบปีก็ได้ เหมือนการล้าง
ตรงนั้นก็จะมีพวก พริกน้ำปลาอะไรเงี้ยนะแต่มันไม่ใช่น้ำปลาครับผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะ ถ้วยอันนี้ก็ไม่ใช่ถ้วยพริกน้ำปลานะครับอันนี้เป็นถ้วยพวกใส่ทิชชู่อ่ะ เอาเดี๋ยวไปใส่หม่องตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องใส่เดี๋ยวจะเอาพริกน้ำปลาอุ้ยร้อนด้วย ต้องจับตรงนี้
เป็นฝ่ายคอยสืบถามความเป็นอยู่ของนายล่ำ
นี่
เขาไปเรียนต่อชั้นอุดมศึกษาที่ไหน สังคม
เนี่ยอาจารย์
ของเขาดำเนินไป
ตรงนี้
ช่วงหลังๆเมื่อผ่าน
ก็ถ้าใครอยากจะใส่พริกน้ำปลาก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวกเครื่องปรุงที่นี่ยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่มั้งเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยว นี่มีพวกพริกน้ำปลาพวกอะไรนะ นี่อะไรวะ น้ำตาลอ๋อนี่กันมด อันนี้
ชีดำระบุว่าสร้างความเดือดร้อน
ฟ้าบ
จะถูกตั้งข้อหาเป็นบุคคล
เหมือนจะเป็นพริกน้ำปลาแต่ไม่ใช่น้ำปลา
ถูกส่งเข้าคุกขังลืมโดย
เป็นเหมือนพวกซีอิ๊วขาวอะไรสักอย่างผมเรียกไม่ถูก
สถิตยุติธรรมต้องเปลืองเวลา มานั่งบัลลังก์พิจารณา
ก็ใส่อย่างนี้นะครับ
พวกที่ชอบนั่งตามราวสะพาน
เขาไม่มีถ้วยนั้นมาเราก็ต้องเอาถาดเราเนี่ยแหละที่นี่ใส่ถาดเท่มากเลย
ใครขัดคำสั่งจะถือว่าเป็น
ไปอ้าวร้อนอ้าวร้อน
ครั้งหนึ่งทันที ซึ่งคำสั่งนี้
ที่กินข้าวก็อย่างนี้ฮะเนี่ยร่มรื่นนะครับ
อีกประการหนึ่งจอมพลท่านระบุด้วยว่าห้ามใครก็ตามชุมนุมอยู่ในที่เดียวกันเกิน5 คน
ต้องบอกเพื่อนๆว่าเวลาผมถ่ายจะเป็นแบบถ่ายเรียวนะครับ ครั้งเดียวหมุนยาวเลยนะ
ช่วยเมือง
อ้าวมากินกันแล้วครับ ใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะครับ ร้านนี้นะครับก็มาได้ที่ นะครับ
แต่คน
อุทยานนะฮะอาหารเจนะครับ อยู่ที่ ในปั๊มบางจากถนน
ที่ปลอมตัวจากภาพยนตร์
พิบูลสงครามนะครับ อยู่ในปั๊มบางจากนะครับแถวหนองไผ่ล้อมโคราชนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ